สวัสดีค่ะ วันสำคัญวันหยุดประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ วันที่หนึ่งพฤษภาคม วันแรงงานแห่งชาติค่ะ วันที่สี่พฤษภาคม วันฉัตรมงคลค่ะ เป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์จักรีค่ะ วันที่แปดพฤษภาคม วันกาชาดสากล วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม วันปรีดีพนมยงค์ วันที่สิบห้าพฤษภาคม วันวิสาขบูชาค่ะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม วันอัฐมีบูชา วันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม วันเต่าโลกค่ะ และวันสำคัญวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะ วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม วันงดสูบบุหรี่โลกค่ะ จากการสำรวจนะคะ พบว่าผู้ที่เป็นมะเร็งปอดนะคะ มีมากถึงร้อยละเก้าสิบนะคะ ก็เป็นผลเนื่องมาจากการสูบบุหรี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรลดละเลิกสูบบุหรี่นะคะ เพื่อเราเองและก็เพื่อทุกคนในครอบครัวนะคะ สำหรับวันสำคัญในเดือนพฤษภาคมก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ